ขึ้นทรงผมสั้นค่ะ บอกผมยาวแล้วค่ะ ลูกค้าบอกผมยาวแล้วนะคะ ต้องการที่จะมาตัดข้างหลังให้สั้นหน่อย บอกผมทิ่มคอค่ะ จริงๆพี่สีดูแล้วนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ยังไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าโคนผมต่ำนะคะ พอยาวขึ้นมานิดนึงก็ชนไหล่แล้วค่ะ ลูกค้าบอกว่ายาวแล้วเราก็ต้องตัดนะคะ เอาออกนิดนึงก็ยังดีนะคะ พี่สีก็จะตัดด้านหลังสั้นๆค่ะ เก็บขอบด้านหลังสั้นๆนะคะ แล้วก็สร้างความทุยให้นิดนึงค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ขึ้นทรงผมสั้นค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ กำหนดความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ ตัดเชื่อมความทุยในส่วนของด้านบนนะคะ พี่สีก็จะขึ้นทรงเก็บฐานความยาวส่วนของด้านล่างก่อนค่ะ เราจะไล่ชั้นผมนะคะ เพื่อให้เกิดความทุยค่ะ หลังจากกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่สีก็จะแต่งทรงในส่วนผมที่ชี้ๆนิดนึงค่ะ โดยใช้ปัตตาเลี่ยนเก็บนะคะ เราจะเอาผมส่วนที่ชี้ๆออกค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านล่างนะคะ เก็บขอบทั้ง3ด้านค่ะ เอาส่วนที่รกๆออกนะคะ ตัดเชื่อมกันค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ซอยอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้สระนะคะ เก็บขอบส่วนของด้านล่างค่ะ เอาไหล่ผมออกนะคะ ไหล่ผมจะทำให้ ผมเราดูยาวค่ะ ทั้งที่จริงก็ยังไม่ยาวมากนะคะ หลังจากกำหนดความยาวตัดเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมความทุยในส่วนของด้านบนค่ะ สังเกตว่าผมด้านบนยังไม่ได้ยาวมากนะคะ พี่สีก็จะแต่งทรงตัดเชื่อมกับฐานความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ เพื่อให้เกิดความทุยนะคะ ใช้ฐานความทุยที่เราตัดไว้ค่ะเป็นเกณฑ์นะคะ ผมลูกค้าก็จะค่อนข้างแข็งนะคะ ตัดแล้วก็ยังจะดูทื่อๆค่ะ ด้วยความที่โกกบ่อยนะคะ แต่ช่วงหลังลูกค้าบอกว่าไม่อยากจะโกกแล้วค่ะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมนะคะ เพื่อให้เกิดความทุยโดยใช้ปัตเตอร์เลียนสโลปเอาค่ะ เพราะว่าส่วนของด้านบนพี่สีจะไม่ได้เอาออกเยอะมากนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ยาวนะคะ พี่สีแค่จะสร้างความทุยในส่วนของด้านหลังค่ะ ความทุยก็จะอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่ประมาณกลางใบหูค่ะ พี่สียกตัดนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ หลังจากได้ฐานความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมนะคะ ในส่วนของด้านบนให้เกิดความหนาค่ะ โดยใช้ปัตเตอร์เลียนนะคะ สโลปค่ะ ผมส่วนของด้านบนยังไม่ได้ยาวมากนะคะ พี่สีก็จะแต่งเฉพาะส่วนของด้านล่างค่ะ ที่ลูกค้าบ่นว่ายาวนะคะ ส่วนของด้านบนนะคะ เราก็จะแค่แต่งให้เกิดความทุยแค่นั้นค่ะ ผมของลูกค้านะคะ ก็จะมีหางเต่าส่วนของด้านล่างนะคะ ท้ายทอยต่ำค่ะ ผมก็เลยพอยาวนิดนึงค่ะ ชนบ่านะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าเกิดความรำคาญค่ะ ลูกค้าบอกไม่กลับไปผมยาวอีกแล้วนะคะ น่าจะผมสั้นตลอดค่ะ สโลปเอาผมที่ชี้ๆออกนะคะ ให้เกิดความทุยค่ะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ ตัดสั้นนะคะ ลดการชี้ฟูดูแลง่ายๆค่ะ หลังจากขึ้นทรงส่วนของด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็เก็บขอบในส่วนของด้านข้างค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ลูกค้าบอกส่วนของด้านข้างนะคะ เวลานอนตื่นขึ้นมาค่ะ ผมก็จะชี้ฟูนะคะ กระดกค่ะ พี่สีก็จะแต่งทรงเอาออกน้อยเดียวนะคะ ให้รับกับความทุยส่วนของด้านหลังแค่นั้นค่ะ เราจะไม่เอาออกเยอะนะคะ ทุกคนให้ยังเหลือ ทรงเป็นบ๊อบอยู่ค่ะ ยาวแล้วค่ะ ยาวตรงไหนคะทุกคน ยาวตรงไหนค่ะ พี่สีก็จะตัดแต่งทรงนะคะ ลูกค้าบอกยาวแล้ว เราก็จะตัดออกน้อยนึงค่ะ แต่งทรงนะคะ จริงๆแล้วผมลูกค้าก็ยังไม่ได้ยาวนะคะ แต่ว่าเป็นคนท้ายทอยต่ำนะคะ ผมจะอยู่ต่ำค่ะ เวลาเขายาวออกมานิดนึงก็จะดูเหมือนยาวค่ะ ส่วนของด้านหน้านะคะ ลูกค้าบอกว่าพอมันเริ่มยาวก็กระโดกกระดกค่ะ พี่สีก็จะแต่งทรงนะคะ เอาออกค่ะ เก็บขอบส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่สีก็จะตัดส่วนของด้านข้างเอาออกนิดนึงนะคะ ตัดเชื่อมกับส่วนของด้านหน้าค่ะ เราจะ ตัดด้านหน้าปัดนะคะ แล้วก็ตัดเชื่อมด้านข้างค่ะ ให้เกิดการสไลด์น้อยนึงค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ พี่สีก็จะตัดหนาๆแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าลูกค้าบ่นนะคะว่าพอเริ่มยาวปุ๊บ จากที่ไม่ชี้ฟูนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มชี้ฟูค่ะ เราก็จะเอาออกน้อยนึงค่ะ จริงๆผมก็ยังไม่ได้ยาวมากนะคะทุกคน จะดูยาวหน่อยก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ เพราะว่าผมลูกค้านะคะ เขามีตีนผมนะคะ ต่ำค่ะ พอยาวขึ้นมาข้อนิ้วนึงเนี่ยก็จะดูเหมือนยาวแล้วค่ะ เพราะว่าท้ายทอยต่ำเนาะ ลูกค้าชอบผมสั้นค่ะ เป็นคนชอบผมสั้นนะคะ บอกไม่ได้อยากได้ยาวเลยนะคะ พอยาวเสร็จแล้วก็ผมไม่ค่อยเข้าทรงนะคะ จะชอบสั้นๆค่ะ พี่สีก็จะแต่งทรงในส่วนของด้านหลังนะคะ ให้เกิดความทุยค่ะ เราก็จะกำหนดความทุยอยู่ที่กลางใบหูนะคะ แล้วก็ตัดเชื่อมลงมาหาส่วนของด้านล่างค่ะ จะไถออกด้านล่างเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าผมจะได้ยาวช้าขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
ก็จะได้อยู่ได้หลายเดือนนะคะ ปกติอยู่2เดือนเนาะเอาสั้นหน่อยก็จะสัก 3 เดือนค่ะ
หลังจากเก็บขอบส่วนของด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะแต่งทรงในส่วนของด้านหลังค่ะ เอาตรงท้ายทอยออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่ยาวนะคะส่วนอื่นก็ไม่ค่อยยาวนะคะ มีตรงส่วนของท้ายทอยนิดนึงค่ะ หลังจากตัดแต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่สีก็ทำการไดเก็บทรงค่ะ ให้กับลูกค้านะคะ ทรงผมสั้นตัดสั้นลดการชี้ฟูดูแลง่ายๆค่ะ ชอบสั้นๆนะคะ เราก็ตัดสั้นๆนะคะ ชอบยาวเราก็ปล่อยยาวไปค่ะ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ เป็นคนชอบผมสั้นค่ะ ชอบทรงผมออกจะเป็นบ๊อบนะคะ แต่ว่าด้านหลังนะคะ พี่สีก็จะเอาสั้นหน่อยนะคะ ก็จะให้ด้านหลังทุยค่ะ หลังจากตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็บอกก็ชอบแบบนี้นะคะ เอาออกนิดนึงแต่งทรงค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ พี่สีก็จะ layer นิดนึงนะคะ ให้เห็นความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ทรงผมสั้นค่ะ ตัดสั้น ลดการชี้ฟูดูแลง่ายๆนะคะ สำหรับคนนะคะที่ชอบผมสั้นนะคะ เริ่มจากบ๊อบได้เลยค่ะ ในส่วนปลายนะคะก็จะมีความทื่อนะคะ พี่สีก็จะแต่งปลายนิดนึงให้เกิดความพลิ้วนะคะ เฉพาะปลายค่ะ ในส่วนของโคนนะคะ เราก็จะให้หนาๆเหมือนเดิมค่ะ layer ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ ในส่วนปลายผมนะคะ ให้พลิ้วนะคะ เอาออกนิดนึงจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ สำหรับคนผมน้อยนะคะ ตัดหลังทุยๆค่ะ จะทำให้ผมดูหนานะคะ ไม่เห็นโทษก็ไม่อาจพ้นทุกข์ มองให้เห็น เป็นให้ถูก รู้ผูกรู้แก้ อย่าเพียงแต่ทำลงไปไร้เหตุผล ยึดอยู่ในประโยชน์เหนือความเป็นคน เป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณค่าคำว่ามนุษย์ค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ทรงผมสั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ลูกค้าบอกชอบค่ะ สบายหัวนะคะ ชอบสั้นๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ชอบโล่งๆค่ะ พี่ศรีก็จะเก็บในส่วนของด้านหลังค่ะ เอาขนอ่อนออกนะคะ ไถขึ้นไปนิดนึงค่ะ ให้เกิดความ